กองงามอยู่
โอ้กราบสบายดีนะพี่น้องเนาะตอนนี้เฮาก็อยู่วัดบ้านหนองโบเนาะอันกำลังรอทาน
ทันได้สร้างทำได้ครับ
ป้อนบาตรอยู่
กำลังคืดอยู่
บรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะ
สร้างสองสามสองแล้วมัน เข้า
คนก็หลายบัดนี้สิพาไปเบิ่งคนเนาะตอนนี้กำลังนบอย่างหนักหน่วงเลยซูมได้บ่วะเดี๋ยวๆแป๊บนึงโอ้ยโลกโลอยู่บ่ฮู้ว่าคนข้างในสิหลายปานใดเนาะเดี๋ยวสิพาไปเยี่ยมคนข้างในบรรยากาศก็โศงเสาบ่มีแสงแดดเนาะมีแต่มีฝนโปรยปรายจักหน่อยว่าซั่นโอ้คนเต็มข้างในเต็มอัญญะเลยคนอยู่ทางนี้ก็มีปลาเลอร์เขานั่งนบอยู่ เนมเป็นสายตาเดียวกันเลยให้ตายเหอะซะล่ะมันเฮาถือกองเวิร์นอยู่ฮะโอ้ถ่ายเป็นเป็นเบิงลินนี่นะยางลบคืนนะเป็นเป้าสายตาเขานะ <laughs> หนีก่อนมาข่าวแล้วนั่งนบอยู่ <laughs> คักนะตู่
ไปไปมันไป
บรรยากาศตีมปอนบาทนะพี่น้องเฮาก็สิประมาณนี้ นี่ก็วัดบ้านหนองโบเนาะเมืองอาสาพรแขวงสะหวันนะเขตว่าซั่น
ถูกเทียบไปเลยเลยอ่าเราไปแล้วไป
หลายโพดอย่าเลาะไปที่นี่เขาเนมหน้าเมื่อกี้เขากำลังนบเด้
ผู้เด้อ งามๆกับสัมภาษณ์คือกับอันนั้นเลยก็ได้อันนั้นเนาะ
ตอนนี้กำลังเริ่มย่อยเนาะพี่น้องเนาะ
เออมีที่แล้วได้ว่า
อืมเริ่มพิธีแล้วตอนนี้
เจ้าเจ้าเจ้า
ตอนนี้กำลังบนนักโน้นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้รอคิวอืม
พอบ้านเออพอบ้านนั่นแหละ
ปกสก็เจ็บแอว.